ถ้าวันไหนรู้สึกเหนื่อยกับงาน หรือถ้าวันไหนรู้สึกเครียดแบบไม่มีสาเหตุ อยากให้ลองทำ social detox ดูนะคะ
เพราะมันจะเป็นการบำบัดจิตใจแล้วก็บำบัดสมอง
ช่วยให้สมองเราได้พักผ่อน reset แล้วก็จะรู้สึก fresh มากขึ้นยอมรับว่าบิวทำอันนี้ตามพี่ยิปซีนะคะเนื่องจากชอบดูช่องพี่เขามาก
ยอม เนื่อง
แล้วก็พี่เขาทำ social detox แต่หลักการของบิวก็คือเราจะยังทำงานในโซเชียลปกติแต่เราลงงานเสร็จโพสเสร็จเราก็จะออกทันทีเลยโดยไม่มีการไถ
เรา ติ โดย
feed เลื่อน feed ดูสิ่งนั้นสิ่งนี้ปกติเราจะเสียเวลากับสิ่งนี้ไปเยอะมากเพราะว่าเราเลื่อนไถ
ปก
feed ตลอดทั้งวันแล้วบางครั้งเราก็ไปเสพข่าวเสพอะไรที่เป็นลบๆเสพอะไรที่เป็น
วัน
toxic โดยที่เราไม่รู้ตัวเพราะฉะนั้นพอได้ลองทำ
เพราะ
social detox หลังทำก็คือเหลือเวลาแบบเยอะมากการที่จะใช้ชีวิตไปคาเฟ่ไปอ่านหนังสือเวลาไปพัฒนาตัวเองจิตใจสงบขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะวันนี้บิวก็มาคาเฟ่ที่ชื่อว่า
ใน เอา จิต แล้ว
basket นะคะเขาจะอยู่โซนแถวแถวๆช่วงมีนบุรีที่นี่มีแต่คน
ที่
confirm ว่า croissant อร่อยมากเสียดายมากเพราะว่าบิวมาตอนที่แบบเขาหมดแล้วเป็นช่วงเย็นที่แบบร้านใกล้จะปิดแล้วทุกคนจะบอกว่าที่นี่บรรยากาศแบบให้100เต็ม10ไปเลย
แต่ มัน แต่ ฟิลเขาใหญ่ที่อยู่ในกรุงเทพ
เข้าไปแล้วคือสบายตาสบายใจสุดๆ ใครอยู่แถวนี้ก็ลองแวะมาที่นี่ได้นะคะ